สวัสดีจ้า พบกับแม่อีกแล้วช่วงเย็น มาทำข้าวผัดให้น้องกันจ้า เริ่มแรกก็ตีไข่ก่อนนะคะ หนึ่งไข่หนึ่งใบต่อหนึ่งจาน ข้าวผัดหนึ่งจาน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุง ใส่ซอสหอยนางรม รสดี นิดนึง ผงนัว น้ำตาล นิดหนึ่ง ตีให้เข้ากัน ตักข้าวลงคลุกจ้ะ ของน้องน่าจะกินไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ คลุก คลุกข้าวกับไข่นะคะ ที่เราปรุงไว้โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันจ้ะ ตั้งกระทะจ้ะ น้ำมันลงไป ไม่เยอะนะคะทุกคน จริงๆก็ต้องใส่กระเทียมนะคะ แต่ว่าน้องไม่กินกระเทียมนะคะ ลูกลูกบ้านนี้ไม่กินกระเทียมค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเราเทข้าวไปเลยจ้ะ แล้วก็ ผัดจ้ะ ผัดจนข้าวแห้งนะคะ ข้าวแห้งดีแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ คลุกจ้ะ เรียบร้อยได้แล้วจ้ะข้าวผัด ชิม อืม อร่อย ไปตักใส่จานกันเลยจ้ะ ได้แล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟน้องแล้ว นี่ค่ะ ข้าวผัด บ๊ายบายจ้า